สถิติปีที่แล้วของศิษย์ช่างแดงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมสุกายสุริยโรจน์วันนี้อยู่ที่ฐานจุด
ที่หนึ่ง ปีนี้ เอาหลายกว่าเดิม
บั้งไฟตะไลล้านตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ผู้ให้การสนับสนุนบ่าวโจ้
วันนี้มีประเพณี
เคดับเบิลยูเฟอร์นิเจอร์
บุญบั้งไฟตะไลล้าน
เมเจอริง
ซึ่งมีตะไลทั้งหมดเนี่ยหกสิบแปดบั้ง
เทศบาลตำบลกุดว่า คุณครูจำลองโคตรพัฒน์พร้อมครอบครัว
หลายขนาดหลายไซส์ จากเด็กๆระดับตะไลแสนนะหมายถึงเด็กๆที่นี่นะครับท่านผู้ชม
ลูกลูกหลานหลานศิษย์ช่างแดง ผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่ง
แต่ว่าตะไลแสนของเขานี่ใหญ่มาก
นายพันแสงชมพู
แล้วก็มีล้านสองล้าน สิบล้านด้านหลังผมนะเป็นบั้งไฟตะไลสองล้าน
ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
คณะศิษย์ช่างแดงเดี๋ยวสักครู่เขาจะทำการจบ
ผู้จัดทำ
ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านติดตามชม
ทีมงานศิษย์ช่างแดง
บรรยากาศได้เลยครับมันๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงสุขกายสุริโยธจัดให้ทุกท่านชมครับผม
ราคาไฟสวรรค์มนาอาเอส
นี้
ความยาวหกบ้างเส้นผ่าทุกหกเมตรพอหกบังขอทุกว่าผิดหนึ่ง กว้างหกนิ้วนะครับสูตรผ่านสามตลอด ความยาวของร่มสิบสองเมตร ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลกุดว่าร้านจิรพรยางยนต์ล่อเบิงเอาเปิดมา
มาแล้ววิ่งออกมาแล้วครับ
ทยอยออกมาแล้วครับอีกสักครู่เห็นสัญญาณไฟเรียบร้อยจุดแล้วครับท่านเขาก็จะวิ่งออกมาโดยที่ไม่ต้องบอก เออเดี๋ยวหลังจากห้าวิ
บัง ตะไลสองล้านนะครับโอ้โห
<laughs> บังเอาบานนี่ก็ไล่สองล้าน เข้าแล้วเริ่มหมุนแล้วครับท่าน เริ่มหมุนแล้วเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง
เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับเข้าบังเกอร์นะครับอย่าประมาทครับอย่าประมาท
เข้าบังเกอร์นะครับอย่าทำประมาท ขึ้นแล้วอย่างสวยงามครับสวรรค์บ้านนาอาเอส
โดยผู้ใหญ่พรใจล้าหลู่นะครับ
ทางไฟหกเมตรหกนิ้วครึ่ง โอ้เสียงกัมปนาทใช่ปะ
โอ้โหครับสุดยอดครับบังเนี้ย
ผู้ใดปวดเงียวเงียวได้เลยนะครับ ช่วงนี้คนจะสนใจบั้งไฟอย่างอื่นเขาจะไม่สนใจ
โอ้
ลงกลางสมบูรณ์นี่บอก
โอ้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม
ห้าหูหนึ่งเขาว่าไม่สมบูรณ์
สองล้านนะครับเนี่ย
ลงกลางนะครับแต่ไม่สมบูรณ์
นี่พูดถึงหู
เออมันหลายหูกว่าคนผมได้บังไฟ ลมมัน ขาดสองหู
ท่านผู้ชมที่มาใหม่ยืนบังป้ายอยู่ก็ขอความกรุณานะครับ จะได้บอกเรื่อยๆนะเนื่องจากว่าผู้มาใหม่ก็
อ๋อไม่ธรรมดาเลยครับสุดยอดจริงๆครับ
ครับ แจ้งจากเจ้าหน้าที่ ที่เตือนไปแล้วนะครับร้านค้าที่ยังฝ่าฝืน หลังจากนี้นะครับเราจะไม่เตือนแล้วนะครับจะดำเนินการจับจริง ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาแล้วนะครับ
ข้าต่อเลยนะครับซุ้มกิ่งทอง
จับเหล้านะครับจับเหล้า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เหล้าบุหรี่
ว่าวเป็นตะอุก
ทางเหล้าและบุหรี่นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้รับอนุญาตจากสัมปสามิต
อะไรเงินจำมันบอกปัน
ส่งเขียวขึ้นแล้วครับ
เราก็ได้ เราบริษัท สูงก็ดี ขึ้นก็ดี ไป
เออ
ไปทางวัดป่าไปละ
เออบักม่วงบ่หลายกันยังขึ้นอยู่ นี่บอกบกพร้อมบ่
อ่า
อ่าลุ้นนะครับว่าล่มจากกลาง
โอ้ขึ้นสูงครับ เสียงเฮครับสมบูรณ์ครับ
รอฟังเวลาเป็นทางการก็แล้วกัน
ทีมงานสังกะรี
ร่มกลางครับ
สู้
เข้าต่อเลยนะครับ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับจุดแล้วนะฮะจุดแล้วนะครับจุดแล้วนะครับ
หันมาไฟขึ้นแล้วครับ
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับโอ้โห
เข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้โหครับควันขึ้นแล้วครับตอนนี้
จุดแล้ว
ทีมงานในช่างมั่นใจครับยังไม่วิ่งออกมาเอาเริ่มเริ่ม
เอามามามา
วนเลยลูก ไป อ๋อยอดครับ สิบล้านครับท่านผู้ชมโอ้โหขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการจริงครับ พระเอกของวันนี้นะครับ อภิมหาตะไล โอ้โหครับจับภาพลำบากฮะเดี๋ยวกลางไม่กลางฮะเดี๋ยวก็รู้
ไม่สมบูรณ์
อะไรก็ออกเบิ้งแบบ
เสียงเฮนะครับสงสัยฮะ
ทุกคนส่งกำลังใจนะครับ
สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แล้วกัน
เห็นล่มสีเขียวอยู่นะฮะท่านผู้ชม สีเขียวสวยเลยครับมาสุดยอดจริงครับในช่างคณะนี้
นายกข้าลงตมระดับ
เหนียวไปน้ำบังไฟครับ
สิบล้านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริง และลงสวยครับขึ้นสวยลงสวยยิ่งใหญ่อลังการมากครับสมศักดิ์ศรี โอ้โหตะไลสิบล้านครับอภิมหาตะไล แน่มาก สุดยอดครับ